ครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Kiw รีวิวนะครับวันนี้นะครับวันนี้ผม Kiw รีวิวนะครับก็จะมารีวิวในเรื่องของการที่เราทำนายหน้า TikTok แล้วเราได้เงินนะครับแบบฟรีๆเลยทำยังไงนะครับวันนี้จะมาบอกนะครับก็คือที่เราเคย อธิบายในเรื่องของการทำ TikTok นะครับก็คือ อย่างคลิปที่แล้วนะครับผมบอกว่าที่การไปสมัคร Tiktok Shop นะครับ เพื่อเราจะได้ลงขายสินค้าของเราเองไม่ว่าจะเป็นสินค้าของเราเองหรือว่าเราจะ ไลฟ์สดมันจะมีการสามารถไลฟ์สดได้ด้วยนะครับแม้ว่าเพื่อนเราเนี่ยจะไม่ถึง 1,000 คน นะครับแล้วก็ อันที่2เนี่ยคือ เราสามารถเป็นนายหน้า TikTok ได้ ฟังแล้วมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงจะคุ้นกันแล้วใช่ไหมครับเพราะว่า ตอนนี้เขากำลังฮิตกันมากเลยนะครับใน TikTok คือเราทำเป็นนายหน้าเนี่ยมันได้ตังค์ยังไงนะครับ ก็หลักๆแล้วนายหน้าเนี่ยจะได้ตังค์จาก เจ้าของแบรนด์หรือว่าเจ้าของร้านค้าต่างๆนะครับที่ได้ทำการขายกับใน Tiktok Shop นะครับ แล้วเราเนี่ยเหมือนว่าเรามาโปรโมทให้เขานะครับหรือว่าเราเนี่ย ซื้อของใช้เองนะครับแล้วก็เรารีวิวนะครับ ถ้าเกิดของตัวนั้นเนี่ยดีจริงเนี่ยเราก็รีวิวลงไปใน TikTok นะครับ แล้วถ้าเกิดคนที่เขาดูเขาอยากซื้อของเรานะครับเขาก็จะ คลิกเข้ามาซื้อที่หน้าโปรไฟล์ของเราได้เลยนะครับเพราะว่าเราได้ลงทะเบียน Tiktok Shop ไว้แล้วนะครับเราจะมีตะกร้า ในหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับซึ่งตะกร้าตรงนี้เวลาคนอื่นเขาเข้ามาเนี่ยเขาก็จะเห็นนะครับ ก็คือตะกร้านี้ มันจะอยู่หน้าโปรไฟล์ของเราเลยนะครับถ้าเกิดใครสมัคร Tiktok Shop แล้วนะครับก็จะมีขึ้นนะครับ แล้วทีนี้วิธีการที่เราจะ เอาสินค้าของคนอื่นเนี่ยมาขายในหน้าช่องของเรานะครับในตะกร้าของเราเนี่ยยังไงนะครับหลักๆเลยนะครับวันนี้ผมก็จะสอนนะครับ ให้เราเนี่ยหน้าแรกขั้นตอนแรกนะให้เราเข้ามาที่หน้า TikTok นะครับแล้วเรากดไปที่ นี่ที่ตะกร้าของเราเลยนะครับ เข้ามาที่ตะกร้านะครับพอกดขึ้นมาที่ตะกร้าเสร็จนะครับให้เรากดเข้าไปที่ เข้าสู่ระบบนะครับก่อนที่จะกดเข้าสู่ระบบเนี่ยเห็นสินค้าตรงนี้ไหมครับ สินค้าตรงนี้ก็คือสินค้าที่ผมได้เอาเพิ่มไว้แล้วนะครับ เพิ่มเป็นทำนายหน้าให้เขาแล้วนะครับก็จะขึ้นตรงนี้นะครับ หรือใครที่ยังไม่ได้เพิ่มนะครับก็จะมีสินค้าของเรานะครับถ้าเกิดเราลงขายกับใน Tiktok Shop ก็จะขึ้นตรงนี้นะ เสร็จแล้วนะครับให้เรากดเข้าสู่ระบบนะครับพอเข้าสู่ระบบเสร็จแล้วนะครับ มันจะมาที่หน้านี้นะครับ พอมาที่หน้านี้เสร็จปุ๊บ
นะครับพอกดเสร็จปุ๊บให้เรากดไปที่ตลาดสินค้านะครับ ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย
เราจะเห็นหมดเลยนะครับว่า อาจจะมีสินค้าที่ขายดีนะครับขายดีประจำขายง่ายอะไรเงี้ยเขาก็จะมีบอกทั้งหมดนะครับเป็นหมวดหมู่ของเขานะแล้วก็ถ้าเราเนี่ย
Okay.
ถูกใจสินค้าตัวไหนเนี่ยเราสามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับที่เป็นตัวเพิ่มนะครับที่เขียนว่าเพิ่มได้เลยนะครับ รายได้ที่เราจะได้ก็คือรายได้ที่เขาเขียนเป็นตัวสีแดงเลยครับที่เขาบอกว่ารับเท่าไหร่นะครับรับ100บาทรับ50บาทรับ5บาท10บาทอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยเขาเขียนไว้เห็นไหมครับ ตามนี้เลยครับถ้าเราขายสินค้าตัวนี้ได้เราก็จะได้ค่าคอมเท่านี้นะครับที่เขา ระบุไว้นะครับ วิธีการเลือกนะครับก็คือเราสามารถเลือกได้หลายอย่างนะครับว่าเราเนี่ย คือของในบ้านเราอ่ะมี ในเนี้ยมีของที่บ้านเราเคยซื้อมาแล้วหรือเปล่านะครับ เราก็สามารถเอาของที่เราซื้อมาแล้วเนี่ยมารีวิวได้นะครับ แล้วเราใช้แล้วมันดีจริงๆนะเราก็เลยเอามารีวิวนะครับ อย่าไปรีวิวของแบบที่เราไม่เคยใช้นะบางทีมันก็ไม่ได้ดี นะครับถ้าเกิดลูกค้าซื้อไปก็คงจะเสียใจนะครับก็เลยซื้อของที่เรา เคยใช้ดีกว่านะครับก็ประมาณนี้นะครับเลือกดูได้เลยนะครับใครถนัดตรงไหนก็ไปทางนั้นนะครับ ใครถนัดเรื่องของ แกดเจิตต่างๆนะครับหรือว่าแม่และเด็กอะไรพวกนี้นะครับหรือว่าสาย มอเตอร์ไซค์พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็มีหลากหลายมากมายนะครับให้เพื่อนๆเลือก แล้วทีนี้พอเพื่อนๆเลือกเสร็จแล้วนะครับก็ กดเพิ่มเข้าไปนะครับแล้วสินค้าทั้งหมดที่เรากดเพิ่มเข้าไปเนี่ย มันก็จะไปอยู่หน้าตะกร้าของเรานั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครเนี่ยที่เข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับหรือคนที่มีผู้ติดตามเยอะๆนะครับ ก็ยิ่งมีคนเข้ามาดูหน้าโปรไฟล์ของเรานะครับแล้วก็ อาจจะมีบางส่วนนะครับกดเข้ามาดูที่ในตะกร้าของเรานะครับว่ามีสินค้าอะไรบ้างนะครับทำให้เราขายของสินค้า ได้ง่ายนะครับเพราะว่าเรามีฐานแฟนๆอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่มีผู้ติดตามเยอะนะ คนที่ไม่มีผู้ติดตามเลยก็ขยันลงคลิปนะครับแล้วก็ มันสามารถแนบลิงก์สินค้าที่เราเอามาขายได้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะสอนในคลิปต่อไปนะครับในคลิปนี้ก็สอนให้เพื่อนๆเนี่ย หาเงินจากค่านายหน้าก็การเพิ่มสินค้านะครับแล้วก็ สามารถเพิ่มลิงก์ได้ด้วยนะครับในเรื่องลิงก์สินค้าเนี่ยคนอื่นเขาก็มีสอนนะแต่ว่าผมยังไม่ได้ลงคลิปสอนเลยนะ จะไปดูคลิปคนอื่นก่อนก็ได้นะครับวิธีการเพิ่มลิงก์สินค้าหน้า วิดีโอนะครับสามารถแนบสินค้าเป็นลิงก์นะครับที่วิดีโอของเราได้นะครับเวลาเราโพสต์ไปใน TikTok เนี่ยมันก็จะขึ้นตะกร้าสีเหลืองนะครับมุม เขาเรียกอะไรมุมซ้ายมือนะครับถ้าเกิดคนดูคลิปนั้นๆแล้วชอบนะครับ เขาอาจจะกดตะกร้านี้นะครับแล้วก็มาเจอสินค้าของเราที่เราแปะไว้นะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยก็คือทำแล้วได้ผลลัพธ์ค่อนข้างดีเลยนะ นะครับ แต่ผมไม่มีผู้ติดตามยังไม่ถึง100คนเลยนะครับ แต่ก็พอได้นะครับได้ตังค์ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปถอนเร็วๆนี้นะครับ โอเคนะครับ ยังไงก็ขายได้ก็ดีนะครับ ขายไม่ได้เราก็ไม่ได้เสียอะไรนะครับ เพราะเราไม่ใช่คนที่สต็อกสินค้าเองนะครับ โอเคไหมวันนี้คิวก็มาสอนเพียงเท่านี้นะครับ
Okay.
น้องๆมีคำถามเกี่ยวกับ ทางไหนก็สามารถคอมเมนต์บอกมาได้นะพี่จะตอบนะครับ หรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนเนี่ยพี่พยายามทำคลิปตอบให้นะครับ วันนี้ถ้าเกิดชอบคลิปนี้เนี่ยฝากเพื่อนๆเนี่ยกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง Kiw รีวิวด้วยนะครับ คลิปต่อไปเราเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ